ระวังโดนยิงนะ
พี่เกตพี่เกตพี่เกตมันผมผมต้องเข้าไปด้วยพี่เกตหมายถึงว่าผมต้องเข้าลึกไปนะพี่เกต พี่เกต
ไงตามว่าไงว่าไง
ผมต้องเข้าลึกเข้าไปอ่ะ
เข้าลึกเข้าไปได้ได้ไม่เป็นไร
ต้องเข้านะไอ้ฟังฟังตามกูมาตามกูมากูกูคือคันหน้าสุดดูดูกูเป็นพอยต์นะดูกูดูกูเป็นหลักนะดู
ตามนะดูตามนะ
ตั้มคันหน้าสุดพี่ตั้มคันหน้าสุดพี่เจสอาร์ห้าศูนย์พี่ตั้มคันหน้าสุดพี่เจสอาร์ห้าศูนย์
พี่ไปแล้วพี่ตุ๊กไปแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบกูหันหน้ารถอยู่มึงเข้าใจใช่ไหมมึงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
โฟกัสตั้มโฟกัสตั้ม
อย่าเข้าไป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 
โอเคครับพี่ชายผม
ข้างหลังใครห่างๆมึงขึ้นมา
ไม่ใช่แค่ฟังอ่ะแต่มึงต้องดู
เออมึงเดี๋ยวกูปิดให้มึงมึงเล่นเลย
เพื่อนทำ
ปิดท้ายอยู่
เพื่อนดิเพื่อนทำอะไรทำตามเพื่อน
มาชิดกันหน่อยมาชิดกันหน่อย
เฮ้ยฟังนะไอไอเซเว่นบอกว่าอยู่ข้างหลังแป๊บนึงนะเช็คก่อน
ใครมีปืนลั่นหน่อยใครมี
ไอเซเว่นอยู่ข้างหลังไอเซเว่นข้างหลังมันจะวางมันจะวางมันจะวางชนชนชนเอาเดี๋ยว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 มันจะวางมันจะวางมันจะวางเอพีมันจะวางเอพี มันจะวางถอยมามันจะวางเอพี
ตกตัวนึงพี่มัน
สวยสวยสวยมันตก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 สวยสวย
มึงใจเย็นใจเย็นมึงคนเล่นมึงเข้าไปเล่นคนเล่น
สวยมันตกไอ้เหี้ยเอามามามึงมามาดิมามามาดิมาดิ
ไอ้มึงมึงฟังไว้ไอ้บอสอยู่คนเดียวพอไอ้เจ๊ไปเจ๊ไป
ระวังสองคันวางเอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบพังไอ้เหี้ย
ลามลงรถไปเล่น
ไม่พี่มันบางเอ็มพีข้างหลังอยู่แป๊บนึงมันไอ้อันนี้อะไรอยู่ไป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  โอเค ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่นะ ลาม พี่กับบุ๊ทอ่ะ
อ๋อ
ตาย
เพื่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
อันนี้อันนี้มันอันนี้มันชุบนะมันชุบมันชุบมันชุบนะมันชุบนะมันชุบนะ
โทษพี่โทษโทษโทษ
ชิบหายสองไฟป่ะ
ไปเล่นข้างหน้าดิ
กูตายกูตายกูตาย
เอาเพื่อนไปชุบหน่อยเพื่อนเพื่อนไปชุบหน่อยเพื่อนไปชุบหน่อย
เอาไม้เล่นไม้เล่นชุบเพื่อน
แล้วกูอยู่ตรงนู้นบีเอ็มอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยเล่นยากจัดเลยป่ะ
มันเราศพเพื่อนทิ้งทิ้งข้างข้างทาง
อืม เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ กูรู้ละกูรู้ละ
เดินไปข้างหน้าหน่อยพี่เดินไปข้างหน้าหน่อยเดินไปข้างหน้าหน่อย
กูรู้แล้วเล่นไงกูรู้ละมานี่เอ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 ามานี่เอามานี่เอามานี่เอามานี่มานี่มาเล่น
อยู่ตรงนี้ผมอยู่ทิ้งตรงนี้
เฮ้ยมันอยู่เฮ้ยเอ้า
ชุบให้หมดเลยนะตรงนี้ชุบให้หมดเลยนะ
ไอ้ควายเอ้ยทิ้งเหี้ยตรงเนี้ย เฮ้ยมันเห็นนะนะ เดี๋ยวจัดเลยข้างหลังเนี่ย
เฮ้ยมึงไหวเปล่ามึงไหวเปล่ามึงไหวเปล่า
ใช้สติเล่นชนะส่วนกูดิมีดเหรอมีดเหรอมีดอะไรอะไร
เยี่ยมมานี่ตัวสองตัว
ไหวปะไหวปะ
เหี้ยเสี่ยวตาย
อย่าทำอะไรกูได้อะจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่าเล่นอุโมงค์เลยสัตว์
จะตายอยู่แล้วกับศพนี้ไอ้เหี้ยอะไรไม่ไหว
อืม ไม่น่าเล่นอุโมงค์เลยคุย ต้องรีอย่างเดียวตอนเนี้ย กูไม่รู้จะออกยังไงอ่ะอืม กูไม่รู้จะออกยังไงเหมือนกันเล่นอุโมงค์อ่ะ โดนอ่ะอุโมงค์โดนเลยอ่ะ ทำได้อย่างเดียวก็ต้องรีขึ้นมา อืมมันวาง อี พี ข้างหลังเราไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะทีเนี้ย
เจอเพื่อนกูไปไหน
นึกออกปะ
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
กูชูเองเลยกูชูเองเล่นเลยมีดเล่นเลยมีดเล่นเลย
เล่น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 
ดันไปเพื่อนดันไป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 
ดันไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปไหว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 
ข้างในก็เหลือเยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่เราก็เกิดเยอะเหมือนกัน อ้าวใครกลืนอ่ะทีนี้เอาใครกลืนอ่ะตรงกลาง แต่เอาศพออกมาสองแล้วว่ะ
รอนอกรอนอกให้
เอาสปอกอีกเอาสปอกอีก
ไปดิไปไป
มันมีที่กลางอยู่มันมีที่กลางอยู่มึงใจเย็นมันมีที่กลาง
ไปไปอีก
ข้างในเข้าไปข้างในหน่อยเพื่อน
ตกมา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 พวกมึงตกมา
ไหวเว้ยเอ็มดีมึงไหวนะเอ็มดีมึงไหวนะ
ตรงนี้กองไว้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 ตรงนี้มึงมากอง
เอากองนี้มึงซวยนะกองตรงนี้มึงซวยนะ อืม เล่นยากเลยตรงเนี้ย ไม่เล่นอุโมงค์มันแพ้ไม่เล่นยากอุโมงค์อ่ะ ไม่รู้จะเล่นไงอ่ะอุโมงค์อ่ะมันแพ้
ตีอะไรเนี่ยมึงตีอะไรเหี้ยมึงตีอะไรมึง เดี๋ยวดิมึง
cover ก็อยู่นี่ cover
ไหวไหว เอาตู้เล่นเอาตู้เล่น เล่นมาดันมา สวยเพื่อนไหว
ได้พี่
ไหวแล้วไหวแล้วเอ็มดีเอ็มดีมึงไหวแล้ว ปล่อยไปปล่อยไปตาม
เดี๋ยวนี้เอาสมองดิ
อืม
มาเข้าไปเล่นเข้าไปเล่นมึงเห็นไหมข้างหลัง
ตายบัสอีกทีเอาบัสเข้าไป
แต่ไม่รู้ว่าไหวไหมนะตัวไฟข้างในอ่ะต้องรอดูว่าไหวหรือเปล่า
เอาศพไปดิเอาศพไปดิมึงเอาศพมาด้วยมึงเอาศพมาด้วยมันชุบฟรีอ่ะเห็นไหม
ไปกลับไปกลับไป
ตกเข้ามา
ตบไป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 
โอ้หมดแล้วมั้งเนี่ยดูทรงแล้ว ไม่ไหวแล้วไอ้หนุ่มมองไอ้เหี้ย สวยชุบเลย
ไปขึ้นไปก่อน
จะเกิดตัวนี้จะเกิด
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยย้ำหน่อยย้ำหน่อยย้ำหน่อยกระจอกไปหมดแล้วย้ำหน่อยยังไม่ตายนะตรงนี้ยังไม่ตายนะ
ตรงนี้ยังไม่ตายนะตรงไปข้างในตรงไปข้างในเพื่อนตรงไปข้างในเพื่อน
ไม่ตายฟังเสียงกูยังไม่ตาย
กูคือแล้วคือแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไหวเปล่ามึงเป็นที่อะไรเป็นที่อะไร
ต้องไปช่วยเพื่อนนะดันไปช่วยเพื่อนนะจะหมดแล้วดันไปช่วยเพื่อนนะจะหมดแล้วดันไปช่วยเพื่อนนะจับศพไว้ตรงนี้ดันมา
โอ้ยอะไรยังไง
สวยสวย
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
เอาศอกมา ไปตีไปตีไป
กูตายเฮ้ย อืม เล่นมงเล่นยากครับเล่นยากเล่นยาก สู้ไม่ได้อุโมงค์เล่นยากจัดเลย เราเอาศพออกอะไรไม่ได้มันไม่เข้าแผนถ้าใจร้อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ต้องใจเย็นๆเว้ยใจร้อนมันสู้ไม่ได้อะบอกเลยต้องใจเย็นๆของเรามันเน้นระบบเว้ย เราไม่ได้เน้น skill play อะ <coughs> ต้องรอดูว่าจะพลิกกลับมาได้ไหม
ไปตรงกลาง
ตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อย
ไปรีบเล่นรีบเล่นกูดูอยู่กูดูอยู่ ไปไปไปรีบกลับไปเอาไปเอาไป
เปลี่ยนบ้าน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 
บารมีอยู่ไหนตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตามไอ้เหี้ย
เพื่อนมาดิ
อะไรเชี่ยเฉย ไม่มี
เดี๋ยวรีบไปรีบไปเดี๋ยวรีบไปรีบไปเดี๋ยวรีบไป รีบไป
ไอ้ตัวเรียอยู่ไหนวะ
รีบไปเลยรีบไป รีบไป
รีบหมดรีบหมดรีบไป
รีบไปรีบไป
ไปเพื่อนนะเพื่อนนะ
เหี้ยอะไรกระจอกไอ้สัตว์
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยขึ้นด้านหลังเยอะดันไปล้วงปืนด้วยดันไปล้วงปืน
รีบไปรีบไปรีบไปไหวนะไหวรีบไปเรื่อยๆไม่เพี้ยนรีบไปรีตรงกลางรีตรงกลางไว้แล้วไหวแล้วรีบไป ไอ้เหี้ยกูตายสัตว์เอ้ย
เฮ้ยดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยไอ้ลำเลียงดึงศพเฮ้ยเอาศพออกหน่อย
ชุบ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 โอเค
ดับเบิลเฮดดันไปเอาศพเพื่อนข้างหลังดับเบิลเฮด
เมโลอย่าอย่าปล่อยขี้ขวานะเมโลอย่าปล่อยขี้ขวานะกันไว้กันไว้
เฮ้ยมึงอยากไป
โอ้ยเมโลตายว่ะ
มีแล้วฝีมือไอ้เหี้ยมึงดิอุ้มไปดิมึงไปดิมึงไปดิมึงไปมึงมันไปก่อนเดี๋ยวค่อยฆ่าไอ้มึงฟังกูดิเอออุ้มไปเลย
ไปอมไปอมไปอมไปเป็นมีดแล้ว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 เราเปลี่ยนเป็นมีดแล้วเราเปลี่ยนเป็นมีดแล้ว
เพื่อนมาไม่ตายแล้วเอ็นเนี่ยเพื่อนมาเอ็นเนี่ยไหวไหวเพื่อนไหวไหวชกเพื่อนชกได้ขึ้นมา
ไปทางไปยัดไป
ไม่ต้องสามมึงไม่ต้องสามมึงเอามีดแทง
เขาดันมาอย่าเขาดันมาอย่าเขาดันมาศพเยอะอย่าเขาดันมา
เอาดิเอาดิเอามาเอามาดิเอาดิ
เดี๋ยวมึงฟังกูศพข้างหลังเยอะอย่าให้มันดันมาถึงนะอย่าให้มัน
เอามา โอเคได้ได้ได้กูกูปกป้องเองกูปกป้องตรงกลางเองไอ้เหี้ยมา ไอ้สัส ไหวใช่ไหมมึงไอ้เหี้ยมึงไหวใช่ไหมมันดิ
เฮ้ยมันมามันมา
ปิดปิดกับผม
แล้วอย่าให้มันมาถึง
เอาดิ
ปิดกับผมปิดกับผม
ได้ได้คนเดียวคนเดียวมึงใจเย็นดิมึงคนเดียวมึงใจเย็นดิ คนเดียวมึงใจเย็นเลยน้อง
มึงโลกดิมึงโลกดิ
มึงโลกเด็มึงโลกทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึง
โลกดิมึงทำอะไรมึงโลกดิเหี้ยมึงทำอะไรมึงโลกดิสัตว์มึงโลกดิเหี้ย อ่ามึงโลกดิเอา
ใจเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะคนเดียวคนเดียว
อยู่อุ้มไปชุบเลยอุ้มไปชุบ
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยไอ้มีฟังกูมีสุดลำอีโก้ไอ้โง่ไอ้เหี้ยสุดลำอีโก้ไอ้สัส
ทำอะไรมึงมึงทำอะไรอ่ะมึงช่วยอะไรโง่ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้โง่ไอ้ควายไอ้สัตว์ไหวเปล่าไหวไหมเหี้ยไหวเปล่าไหวไหมสัตว์
ไปเอาศพไปเอาศพมันออกไปเอาศพมันออกไป
ไอ้มึงเอาศพออกมาหน่อยมึงเอาศพกันออกมาออกมาหน่อย
ได้ครับได้ครับไปได้มา ไปเลยไปเอาศพมาไปเอาศพมาไปเอาศพมา ไปเอามาไปเอาไปอีกไปทางไฟเอาออกไปอีก เอาออกมาไปเอาไปไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องมายุ่งไปเอาออกมาไปออกมาไปออกมาเยอะไปออกมาเยอะไปออกมาเยอะ อีสัตว์ ไฟแข็งในมึง ไฟแข็งปะฮะไอตัวเหี้ยเอาไปเอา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 อีกเอาอีกศพเต็มเลยศพบึ้มเลยไปตามไปตามเอาไปอีกไปตามเอาไปอีกไปตามกูฟังเองไปตาม ไปตามมา
ตามนี้
เสียงอะไรกันเสียงอะไรไอ้โง่ไอ้สัตว์มึงฟังกูนะมึงไม่ใช่เสียง
ไม่ไม่ไม่มาลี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 อะไร
ไอ้ควายไปไหน
มาลีอะไรมือสบอกมือสบอกสิมือสบอกสิเอาสบอกสิมันจะลี
เอาส่งมันไปเอาส่งมันไปเอา
มือสบอกสิ
มึงแพ้กู
ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอกเอาสบอกสิเอาสบอกสิเอาสบอกสิ
ไว้ทำไม
หมดแล้วเหรอ
มือสบอกมาสิมันลีไม่ได้แล้วตรงเนี้ยเอาสบอกมา เอาสบอกมาสิเอาสบอกมาเออไม้มึงปล่อยไปเลยมันโง่มึงเอาสบอกมาเลยมันทำอะไรไม่ได้หรอกไม้ที่แค่ไอ้โง่
ดีแค่เสียงหอยสัตว์
ไม่มีใครแล้วตรงนั้นมีแต่มีแต่มีแต่ตัวเกินปล่อยปล่อยเลยดักเลยดักเลยมานี่ดักดักมานี่เอานี่นะเป็นนี่นะเป็นนี่มารอแทงเป็นนี่มารอแทงเลยเป็นนี่รอแทงเป็นนี่เป็นเป็นนี่
เฉินป้าแถวนี้
ไหวแล้ว เป็นนี่ไหวแล้ว
กูได้ทุกอย่างเสียงก็สู้กูไม่ได้
มึงรอมึงรอมึงรอพี่กินยัดไปพี่เวทยัดไปพี่กินยัดไปผมเองผมเองผมช่วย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 เองช่วยเองช่วยเองชุบแล้ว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 
ชุบแล้ว
โอเคพี่แคนเลยไปเล่นไปเล่นไปเล่นข้างในไปเล่นข้างในมึงแอบเลยมึงไอ้ควาย เสียงไปไหนไอ้น้องเสียงไปไหนเฮ้ยพูดหน่อย
ปล่อยปล่อยชุบแล้ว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 
ของแยกไก่
เสียงไปไหนเสียงไปไหนสัส
รถเ
เพื่อนลุงศพก่อนลุงศพ
มึงสบอกดิมึงสบอก
มึงไป
เดี๋ยวพวกเสี่ยวไอ้สัตว์ขยะ
รถกูไปไหนวะเอาอยู่นู่น ตรงนี้ตรงนี้สามสี่ศพตรงนี้สามสี่ศพมึงฟังมานี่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 ตรงนี้สามสี่ศพตรงนี้ตรงนี้สามสี่ศพที่ตรงนี้นี่น้องที่น้องตรงนี้น้อง
แยกศพหน่อยแยกศพหน่อยแยก
สามสี่ศพสามสี่ศพข้างในสามสี่ศพพุ่มไม้
ศพหน่อยแยกศพหน่อยแยก
อ่ะเดี๋ยวกูศพเดี๋ยวกูศพกองมาให้กูศพกองมาให้
แยกศพให้หน่อยแยกศพให้หน่อย
ขอศพจับปืนดิ
พี่อาหารเลยพี่อาหารเลย
ดึงศพไม่ได้พี่ศพนั้นดึงไม่ได้
ขอพูดอะไรสัตว์ฮะปัญญาอ่อน
หวยเอาปีโป้เข้าแก๊งไอ้ที่
ซ่อมหน่อย
ไม่ไหวไม่ไหวตัวเดียวป๊อกออตัวเดียว
ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน
สองสองเจ็ดสองสองเจ็ดสองสองเจ็ด
ไวกว่านี้ไวกว่านี้รีบ
ตีตลอดไปตีตลอดไปสองสองเจ็ดสองสองเจ็ดสองสองเจ็ด
มันยังไม่หมด
ฟังฟังเลย
แจ็คมันว่างเยอะ
ไม่เอารถหารถหารถอย่ามัวแต่บ้า
ไปดิ
ฟังฟังกู
แจ็คแจ็คแจ็คบัฟ
พอแล้วแล้วเอาศพเอาศพ
พี่แจ็คเอาพี่แจ็คเอาเร็ว
เดี๋ยวมึงเห็นศพไปเนี่ยมึงเห็นศพไปเนี่ยสามศพเนี่ยมึงถือศพดิใครไม่มีศพศพไป
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
โทษโทษไม่โทษไม่
ยกโซ่ได้มันแค้น
ฟังฟังฟังใครอยู่ใน
ตามเลยไม่เป็นไรไม่ต้องพูดในนี้ไม่ต้องพูดในนี้ไปตามเลย
ใครไม่มี
มันแค้นรอเลยน้องรอเลยรอเลย
โอ้ยในวอมึงมึงต้องไม่ให้
อยู่นะมึงเมา
มึงอย่าเพิ่งห่อนะอย่าเพิ่งห่อนะตำรวจ
ในนี้นะพวกแคสอะมึงตามเลยเอาเช็คให้อ่ะ
ไอ้แล้วมึงก็
ว่างปะ